เข้าหัวข้อที่2แล้วนะครับคือข้อมูลที่ใช่นะ ระหว่างนี้คุณวรชาติบอกว่าเขียนด้วยภาพใช้สีสื่อสารใช้สัญลักษณ์แทนเยี่ยมเลยนะครับ visual thinking เนาะเดี๋ยวผมไปข้อมูลที่ใช่ต่อแล้วกันนะ นี่แหละ เจ้าข้อมูลที่ใช่คือวัตถุดิบนะคือการตามหาวัตถุดิบที่ดีเรามาเรียนรู้ผ่านกิจกรรมนี้ดีกว่า ถ้าผมถามพวกเราว่าเราเห็นอะไรบ้างจากเจ้ารูปเนี้ยนะครับช่วยบอกผมนิดนึงได้ไหมว่าเห็นอะไรบ้างอ่ะพิมพ์มาช่วยหน่อย ระหว่างนี้อ่านไว้ด้วยนะครับคุณธนัทดาบอกว่าเขียนด้วยภาพจากระบบความคิด แล้วก็สื่อสารเยี่ยมเลยครับ พวกเราเห็นไหม ว่าเห็นอะไรบ้างจากรูปนี้นะครับช่วยพิมพ์มานิดนึงนะระหว่างนี้ เห็นอะไรบ้างช่วยพิมพ์มาหน่อยนะร่มสีแล้วก็ท้องฟ้ามีแตกต่างอีกไหมครับเห็นอะไรอีกไหม คุณจี้น้อยตอบมาขอบพระคุณมากนะครับ หลังคาขอบพระคุณครับคุณบอยเนาะหลังคา คุณรัชดากรบอกเห็นร่มหลายสีโอเคมีอะไรไหมครับ พิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลยร่มหลายสีโอเค ร่ม สั้นๆตรงประเด็นมากร่มโอเคเห็นอะไรอีกครับสีสันขอบพระคุณครับคุณยายใหม่ครับคุณแอนบอกว่าร่มเรนโบว์ มีร่มลายแถวละหนึ่งมีร่มลายแถวละหนึ่งเฮ้ยโอ้เป็นคนช่างสังเกตเนาะ ร่มลายคือน่าจะเป็นร่มสีทูโทนนะแถวละหนึ่งน่าสนใจเห็นร่มหลายสีเห็นหลังคาสีสันร่มแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์โอเคงั้นเดี๋ยวผมพาพวกเราไปต่อนะขอบพระคุณมากนะครับเห็นเสา <laughs> เห็นเสานะครับเห็นเสาเนาะโอเคเห็นเสาเห็นร่มอยู่ร่วมกันหลากหลายสีโอเคงั้นถ้าผมเปลี่ยนใหม่ นะครับเปลี่ยนใหม่แล้วนะ โดยเฉลี่ยแล้วร่มแต่ละสีมีกี่คันถ้าคราวนี้ เป็นยังไงบ้างคราวนี้ ดูดีๆแล้วกันเนาะใครดูแบบเป็นแนวตั้งอยู่อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแนวนอนเนาะอาจจะช่วยได้โดยเฉลี่ยแล้วร่มแต่ละสีมีกี่คันว่ามา ระหว่างนี้ผมอ่านไปก่อนนะคุณกำพลบอกว่าเห็นงานศิลป์เนาะคุณชาโนบอกว่าสีสวยงาม คุณกู๊ดเวิร์กบอกว่าร่มฟ้ากำแพง คุณพัทวีบอกว่าร่มจำนวนมากมีหลากหลายรูปแบบเป็นหลังคาคุณศิรินันท์บอกเห็นร่มหงาย โอเคบางคนบอกท้องฟ้าเห็นสีส้มที่แตกต่างเห็นตึกเห็นร่มสีรุ้งเห็นสี่เหลี่ยม คราวนี้ช่วยพิมพ์บอกหน่อยนะว่าถ้าผมถามว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยร่มแต่ละสีมีกี่คัน มาละนะคุณการบูลบอก10โอเค คุณพี่บอยบอก10คุณจีน้อยก็บอก10คุณบุญชัยบอกลอยได้นะครับ อาจารย์นะครับอาจารย์บอกว่า7นะครับ อาจารย์ฝนกรดมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็บอก8นะครับ อาจารย์พิวมกรุงเทพบอก5โอเคคุณจุฑามาศบอก4ถึง5นะครับ เพื่อ เพื่อไม่ให้มันยากสำหรับพวกเรานะผมนับมาให้แล้วนะ โดยเฉลี่ยประมาณ 8.5 คันนะครับเอาแบบวิศวกรมากเลยเนาะเรียงกันเสร็จปั๊บแล้วก็หาค่าเฉลี่ยให้เสร็จกดใส่ Excel ออกมา 8.5 คันนะครับคำถามที่ผมจะชวนพวกเราคิดก็คือว่าเพราะอะไรรอบเนี้ยเราถึงได้คำตอบแนวทางเดียวกันแนวทางเดียวกันในที่นี้คือ เป็นตัวเลขโอเคป่ะเพราะเหตุใดเราถึงได้คำตอบ7บ้าง10บ้าง 8.5 บ้าง 4.5 บ้างแต่ว่าเราได้คำตอบออกมาเป็นหน่วยคันนึกออกไหม เป็นจำนวนร่มจำนวนเฉลี่ยของร่มครับเพราะอะไรเราถึงได้คำตอบแนวทางเดียวกันคือเป็นตัวเลขช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยได้ไหมครับมาเลยมาเลย ระหว่างนี้ผมรอคำตอบเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไปวิ่งมาก่อนด้วยมั้งครับผมก็เลยหิวน้ำเยอะกว่าปกติเนาะ ช่วยบอกผมหน่อยนะว่าเพราะอะไรเราถึงได้คำตอบเป็นแนวทางเดียวกันคือเป็นตัวเลข คำถามชัดเจนขอบพระคุณมากครับคุณจีน้อยขอบเขตคำถามชัดเจนขอบพระคุณครับมันเป็นเพราะคำถามเนาะหลายๆท่านน่าจะทยอยตอบว่าเป็นเพราะคำถามถูกไหมใช่ครับเนี่ยแหละคือติ๊งสิ่งที่สำคัญที่สุดในการคิดนะครับมันคือ การตั้งคำถามในความคิดของผมนะ เพราะว่า เห็นด้วยกับผมไหมว่าจริงๆแล้วมันคือแค่เราถามคำถามที่ใช่เนี่ยจะทำให้เราผ่านครึ่งทางของการแก้ปัญหาแล้ว เห็นด้วยไหมเห็นด้วยช่วยพิมพ์เห็นด้วยมาหน่อยโอเคไหมคำถามที่ดีเนี่ยมันจะช่วยให้เราเจอวัตถุดิบที่ดีอันนี้คือสิ่งที่ผมตกผลึกได้เนาะคือคำถามจะเป็นตัวกำหนดคำตอบหรือวัตถุดิบที่เราจะได้ สิ่งนี้คืออะไรนะครับโลกใบนี้มันเต็มไปด้วย Data ไปหมดแล้วถูกป่ะครับมันมี Big Data ให้เราเลือกใช้ไม่รู้จะเท่าไหร่อ่ะอย่างง่ายๆเนี่ยเราไปสแกนไทยชนะมากันเนี่ยครับมี Big Data เต็มไปหมดเลยคำถามคือเราจะถามว่าอะไรเราถึงจะได้ Data ที่เราอยากได้พอนึกภาพออกป่ะครับ อย่างเช่นว่าแบบเราอยากจะรู้ว่าวันหนึ่งคนเข้าเซเว่นเนี่ยเท่าไหร่หรือว่าผู้ชายอายุ40เข้าเซเว่นไปซื้ออะไรบ้างหรือว่าเข้าไปตอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยคำถามมันจะเป็นตัวการดึง Data ออกมาถ้าเราอยากได้วัตถุดิบที่ดีหรือว่า material ที่จะเอาไปทำคือเรียกง่ายๆปลาทูน่าสีทองเนาะถ้าเกิดยังจำปลาทูน่าสีทองได้ถ้าเราอยากได้ปลาทูน่าสีทองเราต้องถามคำถามอะไรถึงจะได้เจ้าปลาทูน่าสีทองมาพอนึกภาพออกปะไอ้นี่มันคือแก่นของการที่เราจะคิดนะครับ อันนี้สำคัญมากเนาะสำคัญมากนะครับ มีตัวอย่างให้ดูอันหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้เอามาจากหนังสือของคุณรวิทย์นะครับเป็นเรื่องเล่าของบริษัทที่ชื่อ Lees ไม่แน่ใจผมจำออกเสียงไม่ถูกอะ Lees ไม่รู้อะแต่พวกเราน่าจะเคยกินกันเนาะขนมสีแดงๆอะแล้วก็ที่ข้างในเป็น peanut butter อะที่มันแบบช็อกโกแลตแบบ เจ้มจนมากอะแบบกินหนึ่งก้อนนี่แบบ อ้วนอะอ้วนอะเอาว่าง่ายๆแบบโคตรแคลอรี่อะแต่มันอร่อยมากพอนึกภาพออกปะใครเคยกินไอ้เจ้าขนมนี้ช่วยพิมพ์คำว่าเคยมาให้หน่อยได้ปะใครเคยกินเจ้าขนมนี้ช่วยพิมพ์คำว่าเคยมาให้หน่อยได้ไหม คุณคริสซี่บอกว่าเห็นด้วยคุณกู๊ดเวิร์กก็บอกว่าเห็นด้วยพี่เจริญบอกเห็นด้วยครับขอบพระคุณมากเนาะ ทีนี้ผมชวนคิดเนาะไอ้เจ้าขนมเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีอยู่ยุคนึงเนี่ยเขาสามารถจะขายสินค้าใหม่คือ product ใหม่นะได้ทำยอดขายได้เพิ่มให้กับบริษัทเนี่ยได้ถึง235ล้านดอลลาร์นะคูณ30ล้านเข้าไปอีกทีนะครับภายใน2ปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าเขาตั้งคำถามที่ดีนะครับ original ของเขาเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะถ้าใครเคยกินก็ช่วยพิมพ์เคยมาหน่อยนะแล้วบอกหน่อยว่าอร่อยไหมนะ <laughs> ผมไม่ได้กินนานแล้วแต่ผมจำได้ว่ามันแบบโคตรเข้มข้นนะเข้มข้นโคตรนะครับ เขาไป survey มาว่าไอ้ขนมปัจจุบันเนี้ยลูกค้าชอบหรือไม่ชอบนะแล้วเขาก็ได้เหตุผลมาว่าเฮ้ยรสชาติอร่อยแล้ว you ไม่ต้องมาเปลี่ยนรสชาติของฉันฉันชอบแบบนี้ฉัน happy แล้วแต่ you ช่วยไปทำสิ่งนี้นมอร่อยได้ไหมขนมของ you เนี่ยนะมันใหญ่มากแล้วมันก็กินยากมากเลย you รู้ไหมว่า I เนี่ยเวลากินอ่ะ I อ่ะมักจะกินตอนที่ I อ่ะขับรถหรือไม่ I ก็ดูทีวีอยู่หน้าจอทีวีซึ่งมือมันไม่ว่างเว้ยนะขับรถเนี่ยมันจะต้องแบบใช้พวงมาลัยอย่างงี้ใช่ป่ะหรือไม่ก็เข้าเกียร์ใช่ป่ะมือมันจะแบบไม่สามารถจะแบบถือมือนึงแล้วก็แบบขับรถไปกินไปได้หรือว่าจะเปลี่ยนเกียร์ก็จะต้องแบบวางลงอะไรเงี้ยมันเสียเวลาเขาบอกว่ามันใหญ่กินยากดูทีวีก็คือมือนึงจะต้องแบบจับรีโมทถูกป่ะแล้วก็กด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 นึกออกไหมจะแกะซองมันต้องใช้2มือเว้ยมันลำบากนะช่วยไปทำอะไรกับเรื่องของ packaging หน่อยได้ไหมนะครับเขาได้คำตอบนี้มาเขาตั้งคำถามว่าทำยังไงให้ลูกค้า happy ได้ feedback มาอย่างนี้ปั๊บเขาก็ไปปรับนะกลายเป็นแบบนี้มีใครเคยเห็นหน้าตาแบบนี้ไหมแบบที่2เนี่ยแบบที่2นะครับ ให้ทายว่ายอดขายดีขึ้นหรือแย่ลง ให้ทายว่ายอดขายดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับช่วยพิมพ์มาหน่อยได้ไหมถ้าดีขึ้นก็บอกว่าดีแล้วกันใครบอกว่าแย่ก็แย่ลงก็บอกว่าแย่มา คุณจุฑามาศบอกว่าไม่เคยเนาะ คุณสันนิติบอกว่าเห็นด้วย <laughs> หมอไอบอกอร่อยมากกอไก่ล้านตัวนะโอเค เยี่ยมเลยนะครับ จริงๆแล้วคือยอดขายไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่ทั้งที่ที่เขาทำอ่ะมันคือไหนบอกว่ามันไอ้นี่ใช่ไหมมัน เขาเรียกอะไรอ่ะมันใหญ่ใช่ป่ะงั้นสิ่งที่เขาทำคือให้มันเล็กลงนึกภาพออกไหมถ้าเราดูเนี่ยมันคือแบบประมาณเท่านิ้วโป้งอ่ะถ้าเราเคยกินอ่ะมันจะประมาณนิ้วโป้งแล้วก็ต้องแกะฟอยล์ออกนึกออกป่ะเอ้ยขนมอันนี้ขายไม่ดีนะครับขายไม่ดีเพราะว่าเหตุผลคือมันไม่ได้แก้ปัญหาเขาก็ยังต้องใช้2มือในการแกะไอ้ฟอยล์นี้ออกมาและที่เด็ดดวงกว่านั้นนะครับที่เด็ดดวงกว่านั้นคือ แม่งกินแล้วรู้สึกผิดนะครับเขาบอกว่ายิ่งกินเท่าไหร่ก็ยิ่งจะต้องแกะเปลือกออกเยอะนึกออกปะและเปลือกเนี่ยมันทิ้งไม่ได้มันก็จะกอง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 ให้นึกภาพแบบสุภาพสตรีนั่งดูทีวีอยู่แล้วแบบมีกองอันเนี้ยแบบอยู่แบบพะเนินเลยเนาะพะเนินเลยแบบพะเนินเลยเป็นพูนเลยแล้วก็แบบสามีก็เดินผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยแบบเห็นแล้วก็รู้สึกผิดสามีก็ทักแบบกินอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันอ้วนนะเปล่าอะไรประมาณนี้นึกออกปะคือกลายเป็นว่าเป็นการพัฒนาที่มันแบบไม่ตรงทางอะนึกออกไหมเขาก็เลยไปทำแบบใหม่ออกมานะครับไอ้เจ้า product อันที่อยู่ขวามือของพวกเราเนี่ยแหละมันทำให้เกิดยอดขาย 235 ล้านดอลลาร์ภายใน 2 ปีนะครับ เหตุผลเพราะว่ามันแก้ปัญหาได้ คือชิ้นเล็กลงเนี่ยโอเคแล้วนึกออกปะแต่มันดันเจอว่ามันก็ยังต้องแกะ 2 มือ แล้วก็มีเปลือกเหลือใช่ปะให้ทายเล่นๆนะไหมว่าเขาทำยังไงอ่ะพวกเราคิดนิดนึงก็ได้ครับ ให้ทายเล่นๆว่าเขาทำยังไง ถ้าใครอ่าน Super Productive แล้วน่าจะพอจำได้เนาะ เนี่ยหลายคนบอกว่าเออแย่แย่แย่ใช่นะครับ แย่ลง <laughs> ใช่คุณกำพลบอกแกะเหมือนเดิมเหมือนที่ผมเล่าเลยเนาะเขาทำแบบนี้ครับ เขาเปลี่ยนเป็นซองซิปล็อกแล้วก็ให้มันแบบตั้งได้นึกออกไหมเออไม่แน่ใจใครเคยเห็นซองแบบนี้ไหมมีขนมหลายประเภทที่ใช้ซองแบบนี้เนาะแล้วก็เอาฟอยล์ออกไปเลย คือ you ไม่มีฟอยล์แล้ว สิ่งที่ you ต้องทำก็คือแค่ you เปิดซิปล็อกมา แล้วก็ถ่างมันออกมาให้มันแบบว่าเป็นปากถุงกว้างๆ แล้วก็เอามือล้วงลงไปนึกออกไหมล้วงลงไปล้วงเสร็จปั๊บก็กินได้ไม่อั้น กินเท่าไหร่สามีก็ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นซองทึบนึกออกปะเนี่ยขายระเบิดระเบ้อเลยครับ เพราะว่าเขาเข้าใจโจทย์ของลูกค้าไง อร่อยเล็กกินง่าย ไม่ต้องแกะหยิบง่าย กินได้เยอะนึกออกปะ product รสชาติเหมือนเดิมนะ แค่เปลี่ยนไซส์เล็กลง แล้วก็เปลี่ยน packaging เพิ่มยอดขายได้ถึง 235 ล้าน เพราะว่าการตั้งคำถามที่ถูกต้องเห็นไหมพลังของคำถามนะครับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเจ้าเนี้ยเนาะแล้วก็เชื่อมโยงกับ One Page คือว่าเวลาเราจะนำเสนออะไรอะครับ เราต้องเริ่มจาก empathy ก่อนเนาะสมัยนี้มันต้อง empathy นึกออกไหมเออเข้าใจลูกค้าทำ design thinking เมื่อเราเข้าใจลูกค้าแล้วเนี่ยเราอาจจะตั้งคำถามถูก คือไอช็อตแรกอะเราอาจจะเข้าใจลูกค้าแต่เราอาจจะตั้งคำถามผิดก็ได้ไง ที่เขาบอกว่ามันแกะสองมือนึกออกมาแกะยากกินยากใช่ปะเขาตั้งคำถามผิดไง มันก็เลยได้เป็นฟลอยมา แต่ว่าพอเขาตั้งคำถามถูกปั๊บก็ได้ right action ก็คือถ้าไล่ก็คือ empathy right question แล้วมันถึงจะ right action คือถ้าเราอยากจะสื่อสารแล้วให้มันผ่านเนี่ยเราต้องเริ่มจากเราจะต้องตั้งคำถามให้ถูก เราจะตั้งคำถามได้ถูก เราต้องเข้าใจลูกค้าหรือคนที่เราจะสื่อสารด้วย นี่คือหัวใจของการสื่อสารที่ผมได้เรียนรู้จากการแบบไปทำงานกันหลาย ๆ องค์กรนะ ผมว่าอันนี้ใช้ได้นะครับลองไปใช้ดูนะวงกลมนี้ นะครับ กระบวนการคิดวิเคราะห์ที่ดี ช่วยให้เราได้วัตถุดิบในการสื่อสารที่ดี ถ้าใครใช้วิธีเหมือนผมเวลาไปฟังไลฟ์หรือว่าไปดูคอร์สออนไลน์แล้วชอบอะครับแคปจอไว้เลยนะ แคปจอไว้อะแคปเลยแคปเลย <laughs> บ้ากล้องนะครับ แคปเสร็จส่วนใหญ่ผมก็มักจะเอารูปวิทยากรทิ้งไปนะ ผมก็จะเอาแค่ไอ้วงฝั่งนี้แหละ <laughs> แล้วมึงจะชู2นิ้วทำไมนะครับ <laughs> อ่ะหัวเราะมาได้ไม่เป็นไรนะครับ คุยหน้ากล้องคนเดียวต้องการความใส่ใจนะ ก็จริงๆ เรื่องที่ผมเล่าเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากหลักสูตร Systematic Analytical Thinking ซึ่งตอนนี้ก็สามารถไปเรียนรู้ได้เนาะใน ก็เรียกว่าออนไลน์ของ Beyond Training Plus นะครับ แอบขายของเบาๆแล้วกันนะ แค่นี้แล้วกันอ่ะตกผลึก 2 นะครับ ก่อนที่เราจะ move ไปหัวข้อถัดไปเนาะช่วยพิมพ์สิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้ลงไปใน section นี้ให้หน่อย เราดูล่มใช่ไหมฝึกตั้งคำถามใช่ไหมแล้วก็ empathy right question right action นะครับ จากตรงเนี้ยถ้าเราจะเป็นคนที่นำเสนอได้ดีขึ้นน่ะ ช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยได้ไหมว่าเราจะเอาไอเดียอะไรจากตรงนี้ไปใช้อ่ะพิมพ์บอกเพื่อนหน่อยนะครับ พี่บุญชัยบอกว่าทำเปลือกละลายกินได้เลยเยี่ยมครับ ระหว่างนี้ช่วยพิมพ์บอกเพื่อนนิดนึงเนาะ เปิดเพลงรอ เปิดเพลงไปก็กินน้ำไปนะครับ ขออนุญาตเติมน้ำไปด้วยนะครับ ระหว่างนี้ก็ช่วยพิมพ์บอกเพื่อนหน่อยนะ ว่าได้ไอเดียอะไรบ้างเอาไปปรับใช้ คุณธนดามาแล้วบอกว่าไอเดียที่ได้คือการฝึกตั้งคำถามให้ถูกคุณอุมาบอกว่าฝึกตั้งคำถามให้ถูกใช่เลย ถามให้ตรงประเด็นถึงจะได้คำตอบที่อยากทราบเยี่ยมครับ ชื่นชมนะครับชื่นชมนะ มีอีกไหมมีอีกไหมพิมพ์มาเลยครับ จะได้ไปต่อเนาะอยากให้พิมพ์เพื่อจะได้ตกผลึกกับตัวเองนะครับ คุณกำพลบอกผลลัพธ์ที่ดีมาจากการตั้งคำถามที่ใช่ใช่เลยนะโอเค หาคำถามที่ถูกต้องและแก้ปัญหาให้ตรงจุดที่ถามใช่เลยนะครับถ้าเราอยากสื่อสารให้มีประสิทธิภาพเราต้องเริ่มจากการฝึกตั้งคำถามก่อนว่าเขาอยากได้อะไรเขาอยากได้ยินอะไรนะครับคุณกู๊ดเวิร์กก็บอกว่าฝึกตั้งคำถามคุณพรโพสบอกว่าการฝึกตั้งคำถามที่ดีคุณแอนบอกว่าคำถามที่ใช่ทำให้เราได้คำตอบที่ดี คุณศิริมาศบอกว่าคิดก่อนว่าเราจะเสนอให้ใครแล้วเขาต้องการรู้อะไรจากเราเยี่ยมเลยครับ คุณยายไหมบอกว่าเข้าใจปัญหาลูกค้าถามให้ถูกผลลัพธ์จะได้ตรงเป้าเนาะ คุณเมธาวีบอกทำความเข้าใจสิ่งที่ทำแล้วตั้งคำถามให้ถูกนะครับคุณจี้น้อยบอกว่าต้องทำความเข้าใจความต้องการของคนที่เราสื่อสารเยี่ยมเลยผมพิมพ์กันมาเพียบเลยนะครับขอบพระคุณมากใครที่มาฟังย้อนหลังก็ลองไล่ดูคอมเมนต์ของเพื่อนนะครับคอมเมนต์พวกนี้ value มากนะ มันดีกว่าการที่แบบผมเล่าให้พวกเราฟังนะเพราะมันคือสิ่งที่เราตกผลึกได้เราจะจำได้ไม่ลืมนะครับ โอเค ไปต่อ ไปหัวข้อที่2นะครับ turn นะคือ เราได้วัตถุดิบที่ดีแล้วทีนี้เราจะต้องมาปรุงมาเปลี่ยนให้เป็น key visual นั่นเองนะเดี๋ยวไปทำกิจกรรมนี้กัน นะครับมันคือการทำอาหารนี่แหละถ้าพูดถึงเรื่องการทำอาหารช่วยบอกผมนิดนึงนะครับว่าไอ้เจ้าภาพนี้คือ ภาพของอะไรอ่ะช่วยพิมพ์มาหน่อยนะครับ ใครพิมพ์มาเดี๋ยวให้ mini heart ได้เปล่าอ่ะให้หัวใจอย่างนี้แล้วกันนะ mini heart ดูเสียงยังไงไม่รู้อ่ะช่วยพิมพ์มาหน่อยนะเห็นอะไร ระหว่างนี้พี่บุญชัยบอกว่าโฟกัสคำถามแล้วก็ผลลัพธ์นะครับอ่ะเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไรช่วยพิมพ์มาหน่อยช่วยพิมพ์มาหน่อย เห็นอะไรนะครับช่วยพิมพ์มานิดนึงนะ โต๊ะจีนมาแล้วคุณจีน้อยบอกโต๊ะจีนนะครับคุณลูกนกบอกออเดิร์ฟ นี่มืออาชีพแน่นอนเลยมืออาชีพนะครับรู้เลยว่ามันคือออเดิร์ฟเห็นปั๊บนะ งั้นช่วยพิมพ์บอกผมอีกนิดนึงได้ไหมว่าถ้านี่คือโต๊ะจีนน่ะเมนูอะไรบ้างที่เราเจอในโต๊ะจีนช่วยพิมพ์มาหน่อยนะ เซนเซมึงมาชวนคุยอะไรตอนนี้ 2 ทุ่มมาชวนคุยเรื่องกินเนี่ยนะเสียมารยาทชิบเป่งเลยครับ พี่จิ๋วมาแล้วสวัสดีครับจานแรกของโต๊ะจีนนี่คุณจักริดบอกว่าออเดิร์ฟเย็นนะคุณจุฑามาศบอกออเดิร์ฟ คุณลูฟูหรือว่านะครับลูฟูลูฟูปะออเดิร์ฟโต๊ะจีนคุณพรโพสบอกอาหารโต๊ะจีนออเดิร์ฟนะครับอาหารบนโต๊ะจีนเยอะๆค่ะอาหารโต๊ะจีนนะครับ ว่ามาเลยครับช่วยพิมพ์เมนูที่เจอบ่อยๆบนโต๊ะจีนให้หน่อยได้ไหมว่าปกติเราไปกินโต๊ะจีนน่ะเราเจอเมนูอะไรบ้าง โหนี่มัน delay ประมาณสัก10 วิได้เหมือนกันเนาะมาแล้วข้าวผัด ทำไมวางซ้อนกัน มีข้อสังเกต ของว่างโอเค อร่อย <laughs> ออเดิร์ฟมีอะไรอีกครับเมนูอะไรอีกกระเพาะปลาอะไรอีกครับมาเลยมาเลย ปิดท้ายด้วยข้าวผัด <laughs> โอ้โหหนักไปไหมหนักไปไหมคุณสิริวัลบอกว่าข้าวผัดหมูหันเลยเหรอโอ้โหพี่หลัง โอ้หมูหันเลยครับสาธุครับพี่ หูฉลามกระเพาะปลาปลานึ่งโอนี่แปะก๊วยโหนี่มืออาชีพแน่นอนเนาะกระเพาะปลาน้ำแดงข้าวผัดปลากระพงนึ่งบ๊วยโอเคไข่เยี่ยวม้าพวกเราพอรู้แล้วเนาะว่าพอเราบอกว่าโต๊ะจีนปั๊บในหัวเราอะ generate ได้ทันทีว่ามันน่าจะมีเมนูอะไรถูกต้องไหมอ่ะงั้นผมไปต่อ งั้นช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่า หมายเลขใดบ้างที่ควรมีบนโต๊ะจีนอ่ะช่วยบอกผมหน่อยหมายเลขไหนบ้างที่มันควรมีบนโต๊ะจีนนะครับ12หมายเลขเนี้ยหัวข้อไหนที่มันควรมีบนโต๊ะจีน หรือเอาสีก็ได้อะสีเขียวกับสีฟ้าคิดว่ามันควรมี สีไหนมันควรมีอยู่บนโต๊ะจีนอันไหนมันไม่ควรมีเอาอันไหนมันควรมีก็ได้อะช่วยบอกมาหน่อยเป็นหมายเลขก็ได้เป็นสีก็ได้ช่วยนิดนึงช่วยนิดนึง อ๋อนี่เมนูมันยังมาไม่หมดเลยนะปลานึ่งมะนาวโอ้โหหิวแล้วเว้ยอ๋อเดี๋ยวปลานึ่งมะนาวกระเพาะปลาข้าวผัดกระดูกหมูยาจีนโอ้โหคุณวรวรรณเอาซะผมหิวเลยนะ คุณนวรัตน์มี detail นะครับปลานิลนึ่งมะนาว <laughs> คุณแซนดี้บอกว่าผัดหมี่ <laughs> คุณต้นน่ารักมากเลยไข่ฉี่ม้าสุภาพมากไข่เยี่ยวม้าก็ได้ครับไม่มีใครว่าอะไรนะครับ <laughs> มีกุ้งอบวุ้นเส้นของชอบผมนะครับเนี่ยคุณเบญญาบอกเป็ดปักกิ่งโอเคนะพี่จิ๋วบอกว่าฟ้าฟ้าควรมีใช่ติ่มซำฟ้าคือติ่มซำข้าวผัดไก่สับออเดิร์ฟบัวลอยบัวลอยที่นี่คือบัวลอยเผือกอะไรพวกนี้เนาะข้าวเหนียวเผือกอะไรพวกเนี้ย เนาะสีฟ้าเวลาหิว <laughs> อันนี้ไม่น่าจะเป็นเมนูแล้วคนละสีฟ้าไหมสีฟ้าเดียวกันเปล่าโอเคส่วนใหญ่ตอบสีฟ้าเนาะสีฟ้าเนาะได้ ถ้าเราเลือกสีฟ้าคำถามถัดไปที่ผมจะชวนพวกเราตอบนะครับคือถ้าโต๊ะจีน คือเรื่องที่อยากนำเสนอเนาะโต๊ะจีนคือหัวข้อหัวเรื่องที่เราอยากนำเสนอเนี่ย เมนูอาหารก็คือหัวข้อย่อยถูกปะใช่ปะวันนี้เรามีโต๊ะจีนปั๊บในหัวคนจะรู้ทันทีเลยว่ามันควรจะมีเมนูอะไรบ้างถ้าเราเอาไอ้เจ้าปลาร้าเราเอาซูชิมาเสิร์ฟอะคนจะรู้สึกว่ามึงบ้าปะเนี่ยมึงไม่ใช่โต๊ะจีนละมึงเอาฮันนี่โทสมาเสิร์ฟกูเนี่ยนะนึกออกไหมมันดูแบบผิดแปลกมันผิดจารีตประเพณีอะถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แต่คนกินก็จะรู้สึกแปลก สิ่งที่ผมอยากชวนพวกเราคิดคือเราได้แง่คิดอะไรบ้างสมมติว่าถ้าโต๊ะจีนมันคือหัวเรื่องที่เราอยากจะสื่อสารวันนี้เนาะนะสองคือและไอ้เจ้าเมนูอาหารเมื่อกี้ที่พูดมานะมันคือหัวข้อย่อยคิดว่าเราเชื่อมโยงอะไรกับสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอได้บ้างป่ะถ้าเรื่องนี้มันก็คือการ presentation เหมือนกันอ่ะช่วยพิมพ์บอกมานิดนึงได้ไหม โอ้คุณธนดา detail มากเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ5780คุณแอนบอกว่าสีฟ้า อาจารย์โทนี่บอกว่าสีฟ้านะครับ ผมเว้นให้พวกเราตกผลึกกันเนาะนะจะได้แบบเหมือนเนี่ยเป็นเวิร์กช็อปจริงๆเลยแบบเรียนเป็น virtual เลยแบบผมไปบรรยายผมก็อยากให้พวกเราได้ความรู้จริงๆอ่ะ แบบว่าไม่ออกเชิงว่าแบบพูดคนเดียวอะไรเงี้ยอยากให้พวกเราได้ความรู้จริงๆเนาะ ก็ช่วยพิมพ์มาหน่อยได้ไหมว่าถ้าโต๊ะจีนคือเรื่องที่เราอยากเสนออยากพูดอยากเล่าเมนูอาหารคือหัวข้อย่อยเนี่ยเราได้แง่คิดอะไรบ้าง นะครับ หัวเรื่องมีความสำคัญในการกำหนดการรับรู้ขอบพระคุณคุณดึงมากครับ อาจารย์ดีมดีไหมเอ่ยเนาะ บอกว่าเป็นความเคยชินคุณต้นบอกว่าหัวเรื่องเป็นตัวกำหนดหัวข้อย่อย ถูกหมดนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วคือมันดีมันมีแต่ดีกับดีกว่าเนาะยิ่งเราคิดเห็นมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้ไอเดียมากขึ้นนะครับ คุณจักริดบอกว่ามันเป็น template จริงๆมันเป็นความเคยชินใช่มันเป็น template ก็ใช่ถ้าเรามีชื่อเรื่องที่ชัดเจนหัวข้อย่อยมันก็จะโผล่มาไกลๆเหมือนกันมันจะมีรูปแบบมาตรฐานที่คนเข้าใจอยู่นั่นเอง ถ้าเราเห็นภาพรวมปั๊บเราจะกำหนดหัวข้อในการนำเสนอได้โอเคน่าสนใจครับคุณศิรินันท์บอกว่านำเสนอในสิ่งที่ทุกคนเข้าใจตรงกันพูดแล้วเห็นเป็นภาพเดียวกันเยี่ยมเลยครับความสัมพันธ์ของเรื่อง ต้อง ที่ต้องการสื่อสารโอเค หัวข้อย่อยต้องมีความสัมพันธ์และเหมาะสมกับเรื่องที่นำเสนอเยี่ยมครับหัวเรื่องกับข้อมูลที่นำเสนอต้องอยู่ในกลุ่มเดียวกันที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจหัวเรื่องก่อนถึงจะนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องมานำเสนอได้เยี่ยมครับการจัดเรียงลำดับข้อมูลมาเพียบเลยเนาะผมว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากเนาะอยากให้พวกเราไม่ต้องมาฟังผมตลอดก็ได้เนาะแต่ไล่ลองอ่านคอมเมนต์ดูของเพื่อนนะครับแล้วเราจะได้ learning เยอะมากนะครับหัวเรื่องที่ดีต้องนึกถึงรายละเอียดของหัวข้อย่อยด้วยพี่บุญชัยบอกว่ามันต้องมีความสอดคล้องกันสิ่งที่เสนอต้องเหมาะสมกับสถานการณ์เยี่ยมมากครับขอบพระคุณมากเนาะโอเค นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้พวกเราคือสมมุติถ้าหัวเรื่องมันเป็นแบบนี้มันจะมีหัวข้อย่อยที่มันควรจะเป็นนะที่เราที่จะทำให้คนเข้าใจคือเราจะต้องเลือกไออาหารหรือว่าหัวข้อย่อยให้มันตรงกับหมวดของอาหารนั่นแหละสมมุติถ้าผมบอกว่าเป็นอาหารร้านส้มตำอย่างเงี้ยคราวนี้ไอ้เจ้ากระเพาะปลามันอาจจะอยู่ไม่ได้แล้วนึกออกไหมมันก็จะกลายเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งพอนึกภาพออกปะครับมันจะมี pattern ของมันเวลาที่เราทำนำเสนออะไรก็ตามเราต้องพยายามลองดูว่าไอ้หัวข้อย่อยหรือ template ที่เรานำเสนอมันเกี่ยวข้องกับหัวเรื่องที่เราต้องการจะสื่อสารหรือเปล่าโอเคไหมเห็นภาพเนาะ ทีนี้ผมพาพวกเราไปต่อนะครับ ถ้าเราเลือกสีฟ้ามาแล้วถูกต้องไหมมันมีพวกกระเพาะปลามีข้าวผัดมีบัวลอยอะไรพวกนี้มีออเดิร์ฟนึกออกไหมมีไก่สับอะไรพวกนี้ ลำดับแบบไหนที่เราอยากได้บอกผมนิดนึงนะครับระหว่าง A กับ B ถ้ามันเสิร์ฟเรียงจากบนลงล่างนะA ขึ้นด้วยออเดิร์ฟก่อน B มาด้วยบัวลอยเผือกก่อนอ่ะเราอยากกินแบบไหนอยากกินแบบ A หรือว่าอยากกินแบบ B โอเคป่ะช่วยบอกผมนิดนึงได้ไหมถ้ามันมีเมนูมาแบบนี้เนาะหัวข้อใช่แล้วนะหัวข้อใช่แล้วนะเป็นโต๊ะจีนแล้วนะแต่ลำดับมาเป็น A กับ B ช่วยบอกหน่อยว่าอยากกินแบบไหนครับอยากกินแบบไหน พี่ต้นบอกว่าปลาร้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 าเนาะ คุณพรพจน์บอกว่าอยากกิน A A พี่จีน้อยก็บอก A โอเค พันธิสาบอก A นะครับ พี่จิ๋วบอก A ผมจะรอดูมีใคร B ไหมเนาะคุณสิริมาศบอก A อ่ะ มีไหมมีไหม คุณพานิตาก็บอก A โอเค ไม่มีใคร B เลยเนาะโอเคส่วนใหญ่ตอบ A งั้นอธิบายบอกผมนิดนึงได้ไหมว่าทำไมเราถึงไม่เอา B บัวลอยเผือกมันก็อยู่ในหัวข้อเหมือนกันไม่ใช่เหรอมันก็อยู่ในโต๊ะจีนเหมือนกันไม่ใช่เหรอมันไม่แปลกไม่ใช่เหรอถ้าเราเอา B มาเสิร์ฟก่อนมันก็เป็นเมนูที่มันควรจะอยู่ในโต๊ะจีนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมเราถึงไม่เลือก B คราวนี้ช่วยบอกเหตุผลนิดนึงได้ไหมว่าทำไมเราถึงไม่เลือก B ครับ บอกหน่อยได้ไหม ส่วนใหญ่ตอบ A เนาะส่วนใหญ่ตอบ A เนาะแต่คราวนี้ผมเปลี่ยนคำถามใหม่นะครับว่า เพราะอะไรเราถึงไม่เลือก B ทั้งที่มันก็เป็นเมนูที่ใช่แล้วนะ พี่บอย <laughs> พี่บอยมาบอก B เป็นความแตกต่างเป็นผู้เสียสละมากนะครับเอาหัวใจไปนะเอาหัวใจไป <laughs> โอ้ใจคอพี่ใจพี่ทำด้วยอะไรนะครับหินดังภูผานะครับ <laughs> จริงๆอยากกินอยากลองแบบ B บ้างเพราะว่าแบบ A ลองมาเยอะแล้วแบบปกติ A จริงๆอยาก B กินข้าวไม่กินหวาน <laughs> โอ้เจ้าตอบไปนี่มากเลยโหดมากเลยโอเค B เพราะอยากทานขนมหวานก่อนมีไว้มีไว้ความเคยชินในการกินข้าวก่อนคุณพรพจน์บอกเลยว่าการเรียงลำดับตามความสำคัญ คุณวรวรรณมา B แล้วเนาะ ส่วนใหญ่เราทานของเราไม่เลือก B เพราะว่าเราทานของคาวก่อนของหวานโอเค ของคาวควรมาก่อนของหวานมีเหตุผลนะครับเพราะมันเป็นความเคยชินที่เรารับรู้มาตลอดโอเค B มันจะรู้สึกสับสน ได้เลยครับไม่มีปัญหาเนาะไม่อยากกินของหวานก่อนของคาวเพราะเดี๋ยวกินเยอะ <laughs> เดี๋ยวจบไลฟ์ไปกินข้าวกันจบไลฟ์ไปกินข้าวกันเนาะ ไม่เลือก B เพราะไม่คุ้นที่จะกินของหวานก่อนเริ่มจากสิ่งง่ายๆย่อยง่ายก่อนออเดิร์ฟย่อยง่ายนะครับ <laughs> ตามมาบัวลอยเผือกและไก่สับอาจจะท้องอืดได้เนาะโอเค จริงๆต้องบอกว่ามันผิดแปลกจากสมองสิ่งที่สมองเราสั่งนะครับนึกออกไหมคือเราชินกับ pattern เนี้ยไม่ได้บอกว่ากินบัวลอยเผือกไม่ได้ก่อนเนาะคือถ้ามันมาเสิร์ฟจริงๆเราก็กินถูกปะใช่ปะแต่ว่าเราจะรู้สึกแปลกๆนะสิ่งที่ผมอยากจะให้ในหัวข้อเรื่องของ turn นะครับในวันนี้ก็คือว่า สื่อสารที่ดีเนี่ยนอกจากหัวข้อจะต้องสัมพันธ์กับหัวข้อย่อยแล้วลำดับของหัวข้อย่อยก็ควรจะต้องสัมพันธ์กันบางทีเนี่ยเราอาจจะคิดมาเป็นอย่างดีแล้วนึกออกไหมเรามีวัตถุดิบที่ดีแล้วแต่เราอาจจะมาตกม้าตายตรงที่เราแบ่งหัวข้อย่อยได้ไม่ชัดเจนเราเอาปลาร้ามาใส่ในหมวดโต๊ะจีนคนก็งงหรือบางทีเราจัดลำดับในการเล่าเรื่องไม่เข้าใจคนก็งงเหมือนกันนึกออกไหมคือถ้าเราบอกว่าง่ายเร็วดีหัวข้อมันต้องน้อยๆต้องลีนๆไม่เอาเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องอ่ะมาใส่นึกออกปะครับและลำดับมันควรจะต้องโอเค ลองยกตัวอย่างแล้วกันเนาะว่าสมมุติถ้าเป็นอย่างนี้ครับสมมติถ้าผมเริ่มจาก next action ก่อน <laughs> สมมติว่าพิมพ์รายงานอ้าวเฮ้ยน้องช่วยพิมพ์บอกพี่หน่อยนะว่าเดี๋ยวส่งรายงานวันนี้หน่อยพี่อยากรู้ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างเปิดหัวมาปั๊บมึงซัดก่อนเลย next action พรุ่งนี้ผมจะทำสิ่งนี้ครับกูถามมึงว่าวันนี้มึงทำอะไร <laughs> นึกออกไหมถ้าผมเป็นหัวหน้าผมก็จะแบบโกรธอีน้องคนนี้มากเลยแบบถามว่าวันนี้ทำอะไรมาบอก next action เพื่ออะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยคือมันดู logic มันอาจจะไม่ปิดก็ได้นะคือน้องอยากจะบอกว่าแบบพี่พรุ่งนี้ผมจะทำสิ่งนี้ผมเป็นคนมุ่งไปข้างหน้าแต่แบบเขาอยากรู้ว่าวันนี้ทำอะไรนึกออกไหมแล้วได้เรียนรู้อะไรแล้วจะเอาไอ้สิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ทำอะไรคือมันจะมีเขาเรียก logic ที่มันควรจะเป็นพอนึกภาพออกกันไหมครับนี่ผมก็แบบขำๆเนาะ ก็อันนี้มันเป็นการ set context ที่เราจะต้องคุยกับคนในองค์กรเขานั่นแหละนะ <laughs> ช่วยถ้าชอบก็กดหัวใจมาส่งหัวเราะมาก็ได้อะส่งหัวเราะมาก็ได้นะก็ให้พวกเราแบบผ่อนคลายร่าเริงหน่อยแต่เห็นภาพเนาะคุณกำพลบอกเห็นภาพนะครับ นะ ทีนี้ section นี้นะครับผมให้พวกเราไป ราวๆ2อย่างแหละก็คือเรื่องของการหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ของหัวข้อกับหัวเรื่องกับอีกอันนึงคือเรื่องของลำดับ อ่ะเอาไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับตกผลึกกับตัวเองนิดนึงได้ไหมผมพยายามเบรกให้พวกเราจะได้ตกผลึกกันเนาะช่วยพิมพ์กันนิดนึงได้ไหมว่าเฮ้ย section นี้เกี่ยวกับเรื่อง turn เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับเชิญเลยเชิญเลย <laughs> มีหัวเราะมาเต็มเลยนะได้ ก็บางทีเราอาจจะเผลอเลยทำอย่างนี้ก็ได้นะแบบเราเป็นคนแบบมนุษย์พุ่งไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมก็เป็นบ่อย บางทีเราไม่ได้ยืนในมุมผู้ฟังอ่ะบางทีเราก็จะแบบพูดในสิ่งที่เราอยากเล่าเนาะถูกไหมแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากฟังหรือบางทีมันเป็นสิ่งที่เขาอยากฟังแต่มันไม่ใช่ริทึมหรือว่าลำดับที่เขาอยากฟังอ่ะบางทีมันมีหลายๆปัจจัยเนาะที่ทำให้เราสื่อสารแล้วดีกว่านี้ได้อีกอะครับก็จะแบบวันนี้ให้ดูหลายๆมุมเนาะเรื่องนี้ปกติในหลักสูตรผมก็พูดบ้างแต่อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะแต่ว่าอยากให้พวกเราได้ไอเดียนะโอเคไหมช่วยพิมพ์บอกผมนิดนึงเนาะว่าเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับ section นี้ เปิดเพลงรอ เปิดเพลงรอ คุณศิรินันท์บอกว่าลำดับการเล่าเรื่อง คุณต้นบอกว่าการเรียงลำดับที่ผิดพลาด อาจจะทำให้เรื่องที่ต้องการสื่อสารทั้งหมดผิดพลาดก็ได้ คุณลูฟูบอกว่าการนำเสนอหัวข้อจะต้องเข้าใจหมวดหมู่และต้องพิจารณาถึงลำดับความสำคัญของลำดับในการนำเสนอ คุณดารินบอกว่าวิธีการคุยหรือการ coaching โอเคครับเยี่ยมเลยคุณต้นบอกว่าต้องจัดลำดับของข้อมูลจากภาพรวมต้องแยกย่อยเป็นหัวข้อจากใหญ่ไปเล็กเยี่ยมเลยครับ อาจารย์ตีมนะครับบอกว่าลำดับที่ควรจะเป็นและเราสิ่งที่เราควรจะทำเนาะพี่จี้น้อยบอกว่าการตั้งคำถามการจัดลำดับความสำคัญคุณจักริดบอกว่า หัวข้อที่ต้องการนำเสนอจะต้องมีหัวข้อย่อยที่เหมาะสมและนำเสนอตามลำดับที่สมควรพี่จิ๋วบอกว่ารู้จักคนรับสารนะสื่อสารเรื่องที่อยากบอกให้เข้าถึงนะครับตอนนี้ทยอยพิมพ์กันมาเนาะขอบพระคุณมากนะครับคุณเมย์บอกว่าลำดับการนำเสนอสำคัญโอเคความสอดคล้องของ ลำดับนะครับสโคปแล้วก็การเรียงลำดับโอพิมพ์กันมาเยอะมากขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากเนาะ เราไปต่อหัวข้อสุดท้ายกันนะเพื่อจะให้เรารักษาเวลา2ชั่วโมง อ่ะอันนี้ต้องบอกนิดนึงก่อนแอบขายของอีกแล้วนะครับจริงๆหลักสูตรวันนี้ที่มา offer ให้ตอนท้ายคลิปเนาะถ้าใครอยู่สนใจอยู่ฟังเนี่ยก็มันจะพูดกันในหัวข้อของเนี่ยตีห้องแบ่งกรอบตรวจสอบสมดุลเกื้อหนุนลำดับถ้าใครมีเล่มสีส้มนะครับเรามาย้อนดูได้หัวข้อที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือเจ้าใส่กรอบข้อหัวข้อนี่แหละโดยเฉพาะเรื่องของการเช็คสมดุลการเช็คลำดับนะครับ